น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านโภไคยผู้เดิน วิชาพระนาคำ ตอนนี้ท่าน เตรียมตัวพร้อมแล้วเหรอที่จะเข้ามาสู่ธรรมวินัยของพระองค์เป็นรอบสุดท้ายเนาะ
เจ้าค่ะ
แต่เที่ยวนี้ถ้าท่าน มีความเพียรถอยกลับ ก็คงจะต้องยุติ กันหมดเลยนะทั้งระบบ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านจะต้องความเพียรต่อเนื่องนะต่อเนื่องต่อเนื่องไม่ถอยกลับ เพราะว่าการรับโทษของท่านเนี่ยมันเยอะมากเกินกำหนดเนาะ อันนี้เราก็ ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งเนาะครั้งสุดท้าย หมายความว่า ถ้าท่านถอยกลับเมื่อไหร่ก็คือจบ นะจะต้องคาภพกันไป แล้วก็ต้องชดใช้ในสิ่งที่ไม่ควรชดใช้ แล้วก็จะได้ในสิ่งที่ทำได้ในปัจจุบันที่มีการบรรลุ นะครับในเพราะนั้นการเดินทางเนี่ยท่านมั่นใจหรือเปล่าว่าท่านจะไปต่อให้ได้ถ้าท่านมั่นใจเนี่ยไม่มีปัญหานะฮะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือท่านจะต้องรวบรวม นะครับรวบรวม สภาวะทั้งหมด ไว้ที่ปลายจมูก นะครับสำรวมไว้ให้ดีแล้วก็ศรัทธาอย่าคลอนแคลนต้องตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่าคลอนแคลนเด็ดขาด ศรัทธาพระองค์จริงแต่ศีลไม่บริบูรณ์ก็ถือว่าไม่ได้ศรัทธาเพราะศีลสมาธิปัญญาอยู่ของพระองค์เป็นของพระองค์ เมื่อสมาธิไม่ได้ศีลก็ไม่ได้เมื่อศีลไม่ได้สมาธิก็ไม่ได้ปัญญาก็จะสามทันที ปัญญาจะไม่เกิดจากสุใช่ไหมวิชาปัญญาแสงสว่างจะไม่เกิด เพราะฉะนั้นในองค์ธรรมเนี่ย ที่พระองค์ทรงตรัสเนี่ยมีความหมายทุกพระองค์ นะในองค์ธรรมของพระองค์มีความหมายทุกองค์ธรรมเลยนะ สัญญาเวทนาวิตก ใช่ไหมเป็นความอัศจรรย์ในจิตของพระองค์เพราะนั้นก็จะต้องกลับเข้ามาหาพระสาวก นะครับที่ท่านได้เสพครบ แต่เมื่อท่านออกไปท่านไปปฏิบัติ หรือไม่ปฏิบัติท่านจะไม่ได้สัญญานี้ต่อไปจะกลายเป็นสัญญามาร เห็นไหมครับแต่ถ้าท่านเข้ามาก็จะเกิดสัญญาว่าจะแก้ปัญหาได้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นลำดับลำดับ นะครับ แต่ถ้าท่าน ไม่กระทำตามท่านออกไปสู่สภาวะ ปุถุชน ท่านก็จะแก้ปัญหาตามปุถุชนแต่สุดท้ายก็ต้องได้รับกรรม ที่ได้กระทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นกุศลหรืออกุศลก็ตาม นะครับเพราะฉะนั้นบุญที่ส่งต่อมาเนี่ย ก็จะค่อยๆเหือดแห้งไปเรื่อยๆกรรมก็จะทวีคูณขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะมาร เข้ามาเดินจิต เห็นไหมเข้ามาเดินจิต เข้ามาสั่งการท่านทุกอย่าง นะครับเพื่อให้ท่านตกอยู่ในอำนาจของมารเข้ามาสิงท่านทันที ดังนั้นเขาเป็นมารผู้มีบาป มารผู้ลามก ที่จะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ท่านคาภพให้ได้ และให้อยู่นานที่สุด นั่นคือ เขาต้องการให้อยู่เพื่อเขาจะ ได้มีชีวิตอีกยืนยาวในระดับหนึ่ง แต่ถ้าท่านบรรลุในทิฏฐธรรมเมื่อไหร่เขาก็จบเหเมื่อนั้น เห็นไหมเขาจบเหเลยนะในทิฏฐธรรมของพระองค์คือถึงวิชาปริญญาสูตรหรืออย่างน้อยต้องไปที่วิชาวิมุตติ แต่ในวิชาวิมุตติก็คือสัญญาวิโรธสมาบัติในวิชาเนี้ย ในสัญญาวิโรธสมาบัติหรือผู้คงที่เนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ในทิฏฐธรรมได้ตลอดเวลายกเว้นเข้าฌาน หรือกำหนดฌานเห็นไหมแต่ถ้าวิชาปริญญาสูตรนี้อยู่ได้ตลอด ไม่ว่าจะกำหนดไม่กำหนดเขาก็ทรงสภาวะอยู่ได้ เห็นไหมครับ นั่นคือความต่าง นะครับจึงจำเป็น ที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็ ไปถึง นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดไม่ได้เป็นความผิดของครูบาอาจารย์ ทั้งหมด ไม่ได้เป็นความผิดของครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์เป็นเพียงผู้บอกทางเป็นเพียงผู้ชี้ทาง ให้ท่านเดินตามทางอริยสัจ เพราะฉะนั้นทั้งหมดจะต้องเป็น ความไม่ต่อเนื่องหรือความไม่ถูกต้องหรือการเดินมรรคที่ผิดพลาดหรือดื้อรั้นหรือถูก มารชักจูงออก จากระบบ นะครับสมถนิยามเรื่องความถูกต้องสัพพะภูมิแห่งสัตบุรุษ ทั้งหมดเกิดที่ตัวท่านหรือเกิดที่ท่านอาจารย์
เกิดที่ข้าพเจ้า
นะเพราะนั้นก็ให้เป็นบท เรียนอันดี นะเป็นบทจำที่ดี นะครับให้สืบใหม่ว่าการกระทำที่ไม่ถูกต้อง หรือเพิกเฉยหรือละทิ้ง จึงอยู่การใช้ชีวิตประจำวัน ทุกท่านซึ่งเป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยมีความยากลำบากในการ ขนขวายหาเงินหาทองในปัจจัยสี่ แต่ในขณะเดียวกันปัจจัยสี่แค่อำนวยความสะดวกสังขารท่าน วาจาท่าน และก็จิตของมาร ไม่ได้อำนวยความสะดวกของสภาวะผู้เดินมรรค มากนัก แต่เมื่อบรรลุปุ๊บยิ่งจบเลยเพราะนั้นเขาจะอยู่แบบชิวๆสบายๆเลย นะครับแต่ทุกอย่างก็จะต้องถูกปรับหมด เมื่อบรรลุถึงวิชาปริญญาสูตร ความเป็นอยู่จะเรียบง่ายมาก ไม่ว่าท่านจะกิน จะใช้จ่ายจะใช้ชีวิตอะไรก็แล้วแต่เขาจะอยู่ได้เป็นปกติหมดเขาจะทำทุกสิ่งอย่างได้เหมือนคนทั่วไปหมด อยู่ตรงไหนก็ได้ นั่นคือวิชาสูงสุดของพระองค์ไง แต่ก่อนที่จะถึงเนี่ยท่านจะต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวาน อะไรปฏิเสธได้ต้องปฏิเสธ อะไรไม่ทำให้ผิดศีลต้องไม่ทำเด็ดขาด ทุกเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของศีลเพราะศีลสำคัญที่สุด ถ้าท่านไม่มีศีลแต่อย่างเดียวสมาธิท่านเบลอไปหมดเลย สมาธิกำลังจะถดถอยถดถอยฌานจะเสื่อมเสื่อมเสื่อมเพราะศีลไม่บริสุทธิ์ เนื่องจากศรัทธาศรัทธากับศีลจะเป็นองค์คู่กันทันทีและในศีลก็ยังประกอบด้วยสัมมาประธานที่อิทธิบาทสี่ อริยมรรคมีองค์8อินทรีย์5พละ5และองค์สติปัฏฐาน4ก็อยู่ในนั้น นะครับ เพราะฉะนั้น องค์โพธิปักขิยธรรม ก็อยู่ในองค์ศีลหมดเลยนะครับ อยู่ในมรรคปฏิบัติแต่ก็อยู่ในศีล เห็นไหมครับ อยู่ในองค์สมาธิก็อยู่ในศีล เพราะฉะนั้นปัญญา เกิดทีหลัง ปัญญาเกิดทีหลังเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีศีลมีสมาธิองค์ปัญญาถึงจะบริบูรณ์ ปัญญาถึงจะ เป็นปัญญาอันยิ่ง เห็นไหมครับแต่ในองค์ปัญญา ก็ได้ถูกรวมไว้ในองค์ธรรมของพระองค์ ซึ่งมีคำว่าสัมปชัญญะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นโดยรวมศีลสมาธิปัญญาจึงถึงกันหมด เมื่อท่านศีลไม่ดีสมาธิห่วยแตกแน่นอนปัญญาสามทันที โดยรวมคือถึงกันหมดเลยนะศีลสมาธิปัญญา เห็นไหมครับ ศีลสมาธิปัญญาเป็นองค์ธรรมที่ต่อเนื่องซึ่งกันและกันถ้าท่านขาดองค์ใดหนึ่งก็จะวิ่งไปหมดเลยทะลุทะลวงไปหมดเลย นะครับสัญญาเวทนาวิตกเป็นความอัศจรรย์ในจิตของแต่สัญญาเวทนาวิตกก็มีอยู่ใน องค์สัมปชัญญะด้วยเพียงแต่พระองค์ไม่ตัดสัญญาให้รู้ เห็นไหมครับสัญญาเป็นของพระองค์มีอยู่ฉะนั้นถ้าท่านไม่ได้เดินด้วยสัญญาพระอริยะท่านจะต้องเจอมารไง สัญญามารเข้าครอบงำทันที เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นองค์ธรรมสำคัญมากนะครับศีลสมาธิปัญญา ถ้าท่านขาดองค์ใดองค์หนึ่งโดยรวม วิบัติหมด ปัญญาจะทรามทันทีเป็นปัญญาทางโลกไม่สามารถแก้ไขปัญญาทางอริยสัจได้ นะครับ พอเข้าใจอย่างแบบนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่ของเล่นนะ ไม่ใช่ของเราเล่น แล้วก็ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด นะครับสำรวมให้ดีแต่เมื่อท่านบรรลุถึงสูงสุดเมื่อไหร่คือ สภาวะที่เป็นองค์ปริญญาสูตรเมื่อไหร่ทุกอย่างเขาจะเป็นไปตามธรรมชาติในตัวของท่านเองในอดีต เพียงแต่มีความสำรวมเพิ่มขึ้น ท่านเคยมีนิสัยยังไงชอบดูหนังชอบฟังเพลงเดี๋ยวเขาจะไปตามนั้นแต่เขาไม่ติดเขาไม่ยึด เขาไม่ใส่ใจกับสิ่งที่ได้เข้าไปเสพคบอีกต่อไป นั่นคือองค์ธรรม ที่เป็นของแต่ละพระองค์ เหมือนนายเอชอบร้องเพลงเต้นรำ เมื่อบรรลุเขาก็ยังชอบอยู่ไม่ใช่เขาไม่ชอบเขาก็ยังไปเสพได้แต่ไม่เป็นไรแล้ว นายบี ชอบออกกำลังกายชอบไปวิ่งชอบขับรถชอบแข่งรถ เขาก็ยังต้องไปของเขาแต่น้อยลง แล้วก็เป็นธรรมชาติของเขาเขาก็ไม่เป็นไร เห็นไหมบางท่านชอบร้องเพลงดูหนัง ใช่ไหมหรือว่าไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆถึงเวลาเขาก็ต้องไปของเขา ถ้าเขาไม่ไปปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่บรรลุถึงองค์ปริญญาสุดจะ สังขารจะเครียดนะ สังขารจะมีปัญหานะ จะระเบิดได้ไม่รู้เป็นอะไรมันจะผะอืดผะอมไม่ค่อยจะสบายอกสบายใจกายมันไม่เป็นไปตามธรรมชาติทันทีนะครับ เห็นไหมมีการต่อต้านออกมานะ เพราะฉะนั้น จึงต้องเข้าสู่ระบบธรรมชาติของพระองค์ ใครที่มีสัญญา ที่ไม่ดีจะถูก กำจัดจะถูกชำระ จนกระทั่งเป็นมัชฌิมา เห็นไหม อยู่ระหว่างกลาง ไม่ไปทางอดีตไม่ไปทางอนาคต เพราะฉะนั้นปรุงแต่งไม่ได้นะสังขารอยู่ที่มัชฌิมาในข้อปฏิบัติสายกลาง เมื่อท่านอยู่ตรงกลางก็ไม่ยึดตรงกลางอีก คือไป มีงานประชุมมีการต่างๆกินเลี้ยงไปงานขาวดำไปงานแต่งไปไม่เป็นไรไปเที่ยวประเทศไหนก็ได้ไม่เป็นไร แต่เขาจะทรงสภาวะเขาได้ เห็นไหมครับ เขาก็มีทั้งไปที่จำเป็นไม่จำเป็นเขาก็ไม่ไปอันนี้คือเป็นสภาวะของเขาเลย แต่ของเก่าชอบออกเที่ยวไปไหนแต่ไหนตาม ป่าตามเขาตามไร่ตามธรรมชาติ เมื่อบรรลุเขาก็เป็นอย่างนั้นนะ แต่น้อยลงก็จะไปเลือกเฉพาะไป เท่าที่จำเป็น และไปแล้วก็มีองค์ธรรมคุ้มครองแล้ว จึงต่างกันกับ การที่เห็นช่วงแรกหรือย้อนหลังเมื่อ 5-6 ปี 7 ปีที่แล้ว 10 ปีที่แล้วต่างกันโดยสิ้นเชิง นะฮะเพราะฉะนั้น คนที่ยังเดินทางมาไม่ถึงทุกๆพระองค์ที่ยังเดินทางมาไม่ถึงองค์ปริญญาสูตร จะบางครั้งเห็นเอ๊ะทำไมท่านอาจารย์ ผู้นำจิต ไปร้องเพลงเต้นรำไปเที่ยวสนุกสนานไปไหนแต่ไหนทำใช้ชีวิตเหมือนเป็นปุถุชนก็ใช่ไม่ผิด และทุกพระองค์เมื่อบรรลุก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน นั่นคือธรรมสูงสุดแต่ในขณะที่อยู่นั้นมีองค์ธรรมสังคตะอสังคตะอยู่ตลอดเวลากำหนดสภาวะกำหนดทรงฌานอยู่ แต่เห็นโดยภายนอกแล้วก็เป็นปกติ นั่นก็คือเป็นสภาวะ ของพระอริยะทั่วๆไป ที่บรรลุธรรมสูงสุดสามารถก็ทำได้ ไม่ต้องไปบังคับจิตด้วยจิต ไม่ต้องไปแสดงสัญญานุภาพอะไร เขาจะอยู่ตามสภาวะของเขาทำไมเอ๊ะไม่เห็นสำรวมเลยสนุกโฮฮาโฮหัวเราะกุ๊กกักกุ๊กกัก นั่นเป็นธรรมชาติแต่ละพระองค์ไง ในอดีตแต่จะถูกชำระออกแล้วก็จะเบาบางลง ไม่หมด ซึ่งเป็นอนุสัย ที่พระองค์ตรัสไว้ไม่ได้ถูกชำระหมด มีพระองค์เป็นองค์เดียวที่สงบเสงี่ยมเพราะพระองค์เป็นเชื้อกษัตริย์ คงจะไปเป็นแบบอื่นไม่ได้ แต่พวกเราไม่ใช่ พวกเราเป็นปุถุชน ที่มาจากการบรรลุธรรมเป็นลำดับก็อยู่ในอุบาสกอุบาสิกาซึ่งอยู่ในหนึ่งในพุทธบริษัทสี่ เห็นไหมมีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ผู้ที่จะบรรลุธรรมได้หมด เพราะฉะนั้นอุบาสกอุบาสิกาจะมีผู้ที่มาสอนคือองค์สัทธาธิมุตหรือกายสักขีหรือทิฏฐิปัสสะ ที่เกิดมา พร้อมๆกันไป เห็นไหมยุคนี้เป็นยุคของอุบาสกอุบาสิกา ซึ่งมีตามในพระสูตรของ นะครับ พอเข้าใจไหมแบบนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติจึงจะต้อง สำรวมแล้วก็ต้องเข้มข้นอะไรที่ตัดได้ต้องตัดให้หมด ไม่จำเป็นตัดทิ้งแต่ถ้าจำเป็นต้องไปก็ต้องมีเกราะป้องกันตัวเอง ก็คือการดับผัสสะ นะครับแล้วก็ สำรวมไว้ให้มากที่สุด ไม่ใช่มากที่สุดนี่คือชั่วโมงหนึ่งได้1 นาที2 นาทีอันนี้มากแล้วมันก็ไม่ได้ นะครับไม่ใช่มันหลุดไปเรื่อยเอาก็มีงานทำก็มีคุยสนทนาเอามีโทรศัพท์ มีไลน์ที่ต้องส่งมีเฟซต้องดูอันนี้เป็นเรื่องกิจการงานเป็นหน้าที่ก็ทำไปแต่เมื่อทำเสร็จแล้วต้องกำหนดสมาธิต้องมีการดับ ผัสสะ สำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกเพราะนั้นศรัทธาต้อง ไม่คลอนแคลนต่อพระองค์ นะครับแล้วการที่ มีการปรามาสพระธรรมหรือปรามาสครูบาอาจารย์ปรามาสพระองค์อันตรายมาก ถ้าแก้ไม่ได้ภายในภพนี้นรกแน่นอน ไม่ว่าท่านจะบรรลุอะไร นะครับยกเว้นเข้าไปถึงวิชาปริญญาสูตร เห็นไหม ได้ถึงวิชาวิมุตติ แต่ก็ยังต้องมีติดปลายนวมนะถ้าแค่วิชาวิมุตติ ไม่ใช่ว่าจะได้ 100% นะครับไม่ว่าท่านจะตั้งใจไม่ตั้งใจ ก็เป็นเรื่องอันตราย อะไรที่ปรามาส เพราะเป็นเจตนานะการปรามาสนะ จะบอกว่าเอ้ยข้าพเจ้าไม่มีเจตไม่ใช่มี ก็ท่านทำด้วยกายวาจาจิต สิ่งที่ปรามาสคือจิต เห็นไหมสิ่งที่ปรามาสคือจิตนะ ท่านออกมาทางวจีกายสังขารไม่รู้เรื่องเลยแต่กายสังขารรับไปด้วย ไม่ว่าท่านจะไปจุติเป็นอะไร สิ่งเหล่านั้นก็จะตามไป จะอยู่ขันธ์สี่หรือขันธ์ห้าก็แล้วแต่ นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาปฏิบัติใหม่ก็ต้องระวัง การปรามาสถือว่าร้ายกาจ นะครับเพราะออกมาจากสภาวะจิต 100% นะครับ ไม่ใช่ของล้อเล่นการปรามาส พระธรรมปรามาสพระองค์ปรามาสครูบาอาจารย์เพราะเป็นธรรมดวงเดียวกันหมด เห็นไหมครับ ซึ่งเป็นอันตรายมาก นะครับการยุยงส่งให้แตกแยกเนี่ยการทำให้พระองค์ห่อเลือด การฆ่าบิดามารดาซึ่งพระองค์มีตรัสไว้อยู่แล้ว นะครับตรงนี้ถึงเป็นเรื่องนรกทั้งนั้นเลย นะครับอันตรายอันตรายนะครับอย่าเสี่ยง นึกว่าพูดเป็นสนุกปากสนุกปากอะโดน ไม่มีใครทำท่านหรอก ผู้ที่ทำท่านคือสัญญา นั่นไง จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั่นแหละ นั่นแหละองค์พยาน ท่านจะจำได้ไม่ได้ไม่รู้แต่สัญญาท่านโดนถล่มแล้ว สัญญาบันทึกหมด ไม่งั้นท่านจะอะไรไปเกิดที่เกิดกันมาทั้งหมดที่ปฏิบัติกันมานั่นคือสัญญาหมด สัญญามารหมดเลยนะ เพื่อท่านมาชำระจิตชำระจิตชำระจิตตามอริยสัจสี่อริยมรรคมีแปดของพระองค์ถึงจะเริ่มเกิดสัญญาพระอริยะ และมารก็จะควบคุมไม่ได้ในระดับฌานนั้นในระดับวิชานั้น ควบคุมไม่ได้เมื่อท่านบรรลุ เห็นไหมปะเพียงชั่วขณะเองนะ ที่ยังไม่สูงสุดเพียงชั่วขณะก็คือเข้าไปทรงฌานณขณะนั้น เห็นไหมเขาจะบังคับท่านไม่ได้จนกระทั่งท่านบรรลุ ทรงฌานอยู่แต่การทรงฌานก็ต้องมาจากวิชา การเปิดประตูอมฤตธรรมในขันธ์สี่ขันธ์ห้า โอการกตสังยุต เห็นไหมแล้วก็ถึงมาเรียนรู้วิชาชั้นหนึ่งวิชาชั้นสองวิชาชั้นสามวิชาชั้นสี่ เป็นไปตามระบบของพระองค์ นะเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ถูก ต้องปรับใหม่ นะไปฟังคลิปก่อนแล้วก็ดับภาษาให้ดี ให้เข้าใจนะคลิปนี้แหละ ดับภาษาให้ดีให้เข้าใจพร้อม ก็แจ้งกลับมาว่าข้าพเจ้าพร้อมแล้วที่จะเข้าปฏิบัติ และเขียนข้อระวังของท่านไว้ ให้ดีแล้วก็ดับภาษาให้ต่อเนื่องก่อนนะอาจจะใช้เวลา กี่วันก็แล้วแต่ท่านพร้อมเมื่อไหร่ก็ว่าไป เพราะฉะนั้นการดับภาษาก็ควรจะให้โล่งโปร่งเบาสบายกายเบาจิตจริงๆนิวรณ์ห้าหลักจริงๆแล้วข้อปฏิบัติปุ๊บเขาก็จะสามารถไปได้เลยและก็อะไรที่สามารถท่องได้รู้แล้วรู้ขั้นตอนแล้วรู้ขึ้นทำขั้นตอน ก็กระทำเสียให้ถูกต้อง เพื่อกระทำได้ถูกต้องแล้วก็เริ่มปฏิบัติบอกครูบาอาจารย์จ้ะ ครูบาอาจารย์ก็ได้อนุโมทนาให้ท่านก็จะเริ่มขั้นตอนได้เพราะตอนนี้ถ้าทำไปก็ยังไม่ได้เพราะนั้นท่านก็เหมือนต้องไปวอร์มร่างกายวอร์ม สถานะ ให้กลับขึ้นมาก่อนให้มีกำลัง จะบอกว่าตอนนี้ข้าพเจ้าได้แล้วอะไรแล้ว ก็ได้แบบไหนล่ะ นะครับ ได้แบบปุถุชนหรือได้แบบมารเข้าสิงหรือว่าเป็นการบังคับจิตด้วยจิต มีตั้งหลายแบบในการได้ นะครับ หรือเป็นรูปผสมที่ยังไม่สามารถเพราะนั้นการที่ได้แบบพุทธองค์นี่ก็จะต้องเข้าสู่ระบบสมถนิยามเรื่องความถูกต้อง สัพพริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ อันนั้นเรียกว่าได้ เพราะอะไรเพราะเขาจะเดินตามขึ้นทำขั้นตอนได้เลย ที่เราเคยบอกไว้ว่า ต่อไปท่านจะขึ้นเร็วนะก็คือการเดินมรรคก็คือเจริญเร็ว เสื่อมเร็วด้วย เราก็ได้เตือนท่านนฤมลเช่นกัน ขณะที่ท่านไปนอนเนี่ยเร็วนะ ต่างกันเนี่ยแป๊บเดียววันนี้เดี๋ยวจะอนุโมทนาบุญให้ท่านแล้ว ท่านก็ผ่านทำ วิชาเจโตสมถะวิชาเจโตสมาธิ วิชาสมาธิสุดที่3ตอนนี้เดี๋ยวก็จะขึ้นทำยถาพุทธญาณให้ท่านแล้ว เห็นไหม เจริญเร็วนะ ให้พระสูตร2 วันจบแล้ว เมื่อวานท่านก็ตอบคำถามแล้ววันนี้ก็อนุโมทนา นะครับ2 วัน 3 วันจบ อนุโมทนาก็วันที่4ประมาณนั้นจบ เห็นไหมไม่ได้ช้านะ เพราะนั้นถึงบอกว่าให้ท่านทำให้ได้เถอะท่านทำได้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 ไปได้ไปได้ไปได้ แต่ถ้าท่านประมาท ฌานจะเสื่อมเร็ว เพียงชั่วพริบตาลงหายไปอยู่ข้างล่างนี่จบเลย นะ เพราะว่า ไม่สามารถแล้ว เพราะเราบอกแล้ว ถอยเร็วเนื่องจากฌานเคยเสื่อมถ้าผู้ใดบุคคลใดท่านใดท่านหนึ่งฌานเคยเสื่อม นั่นก็เหมือนกับว่าท่านมีชนักติดหลังแล้ว การที่ท่านจะถอยกลับความเป็นถอยกลับแล้วไปทันทีเลย เหมือนกับท่านทำผิดแล้วครูบาอาจารย์รับโทษแล้วแต่ท่านก็ยังผิดอีกแม้ครั้งที่หนึ่ง แม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สามพระองค์ให้แค่3 ครั้ง แต่นี้เราก็โอลุ่มอล่วยให้เยอะไปหมด นะครับ เพราะนั้น โอกาสที่ฌานเสื่อมก็จึงเร็วมาก เร็วกว่าเก่า แรงกว่าเก่า แต่ถ้าการบรรลุก็บรรลุเร็วเช่นกันก็แลกกัน เห็นไหมครับ นะเพราะฉะนั้นจะไม่เหมือนกับผู้ที่เข้ามาเดินมรรคใหม่ๆอันนั้นเขายังไม่เคยเสื่อมเขาจะขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยโอกาสที่จะเสื่อมก็มีแต่ ยาก นะครับแต่ผู้ที่เคยเสื่อมแล้วเร็วครับ เร็วทันทีนะครับการลงเหมือนลงลิฟต์เลย การขึ้นก็เป็นการขึ้นบันไดทีละขั้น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 มั่นคง นะครับมั่นคงถาวรแข็งแรง แต่ถ้าเผลอ นะครับเผลอปล่อยตามอารมณ์ปล่อยตามวิญญาณ ปูดลงไปแล้ว จบ นะครับนั่นคือสิ่งที่ท่านต้องไป พิจารณาให้ดี นะครับ เพราะนั้นการเดินมรรคมีแต่ได้นะไม่มีเสียนะ มีแต่ได้นะครับ อย่างนั้นนะถ้าไม่บรรลุใน วิชาปริญญาสูตรก็ได้ใน สภาวะของวิชาธรรมแต่ละองค์ วิชาของพระองค์ นะครับก็ถึงพระนิพพานเหมือนกัน แต่ ไม่รู้ว่าใครจะลงนรก และก็ไม่รู้ในการเดินมรรคตรงเนี้ย ก็จะต้อง ชดใช้กันหลายล้านปีตาม ระบบของพระองค์ เมื่อฌานเสื่อม นะครับ อย่างของท่านนี้ก็จะถ้าอยู่ในระดับนี้ก็โอ้ ถ้าพูดน่าจะเป็นพันพันล้านปีเนาะ นะครับซึ่งจะต้องคาอยู่ถ้านับเนื่องจากวิชาปฐมฌานนะ ไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาเนี่ย จนถึงวิชา ในปัจจุบันของท่านคือวิชาพระอนาคามี ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการเดินมรรค จึงมีความสำคัญทำเล่นไม่ได้ นะครับเดี๋ยวก็ขอก็มาเดี๋ยวก็ขอก็มาเดี๋ยวก็ถึงวันพระ เดี๋ยวก็บทเฉพาะกาลไม่รู้จะเข็ดหลาบ เพราะอะไรเพราะยังไม่โดน ยังไม่เจอ นะครับยังไม่เจอเวทนาที่เฉียดตาย อย่างของท่านนรมนนี่ก็เคยออกจาก การเดินมรรคตั้งหลายรอบทั้งท่านอาจารย์คงคายก็ ให้การอนุเคราะห์เมตตา นำพากลับมาเราก็ไปนำพากลับมาตั้งหลายรอบ แต่ท่านไปผ่าตัดไง ถึงความตายตรงนั้นเกิดสภาวะ ถ้าตายไปก็ไม่ได้อะไร ท่านจึงหวนกลับมาไม่มีใครช่วยได้แล้ว จึงกลับมาหาพระธรรมหลังจากออกจากห้องผ่าตัด และก็มุ่งมั่น กระทำต่อเนื่อง นะครับ นั่นก็คือเห็นทุกข์เห็นธรรมตามที่พระองค์ทรงตรัส เพราะฉะนั้นผู้ที่ยังสุขสบายจึงไม่รู้จักทุกข์ที่แท้จริงก็จึงเกิดความประมาท แล้วก็ขอ อ้อนวอนมันก็ไม่ได้ พระองค์ให้ทำเองนะ ตกลงเดี๋ยวท่านบุญธิดาก็ไปสำรวจตัวท่านเองแล้วก็ไปฝึก การดับผัสสะให้ได้ทำตามที่ ระบบก่อนเนาะแล้วเมื่อได้แล้วก็
เจ้าค่ะ
ค่อยมาสนทนากับเราเราจะได้ขึ้นทำได้ตอนนี้ก็ ไปดับผัสสะก่อนแล้วก็ไปเข้าสู่ อาการภายในจิตของท่านเองในการที่จะผ่านอาการรู้อาการทั้งสี่ก่อนเมื่อรู้อาการทั้งสี่ปุ๊บพอได้ตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวเขาจะไปได้เอง นะครับ อาการทั้งสี่สำคัญมากแต่ท่านไม่ได้ผ่านอาการทั้งสี่คือไม่รู้จักนิวรณ์ห้าไม่รู้จักทำให้นิวรณ์ห้าหลับ ไม่รู้จัก วิตก ไม่รู้จักการทำให้วิตกสงบไปไม่รู้จัก ปิติไม่รู้จักจะทำยังไงให้ปิติเขาดับไปสิ้นไป ก็เสร็จ แล้วก็ไม่รู้จักสุข สุขที่มีอารมณ์ความเพลินความยินดีความพอใจ เห็นไหมนั่นก็คือนันทิ นั่นคืออภิชฌาและโทมนัส นะครับเห็นไหมเนี่ยองค์สุขนี่น่ากลัวที่สุดนะ เนี่ยท่านยังมีมหาศาลนะท่านบุญธิดา องค์สุข แล้วก็ยังองค์ขี้กลัวของท่านอีก กลัวเจ็บ นั่นคือปิติ อย่างชุดที่แล้วถ้าท่านผ่านองค์สุขได้ก็จบแล้วไปกลัวไง ความกลัวตรงนั้นแหละความเป็นถอยกลับพลืดเลยเพราะท่านมีอดีต ที่กลัวอยู่ เขารู้ช่องของท่าน เพราะนั้นถ้าท่านยังกลัวอยู่ท่านก็ผ่านไม่ได้ และยังติดสุขอยู่ยังมีความเพลินอยู่ท่านก็ผ่านไม่ได้นี่ไง ชี้ให้เห็นเนี่ย แล้วถ้ายังมีองค์วิตกไม่ยอมใช้วิจารณ์ก็เสร็จอีก นิวรณ์ห้าง่ายอยู่สำหรับท่าน วิตกก็ไม่น่าจะยากแล้ว โดยความเข้าใจ เพราะนั้นก็จะเหลือสององค์ และองค์ที่สามเนี่ยคือปิติท่านก็เคยผ่านได้แล้วมันจะเหลือแค่องค์สุขนะเอาหลักๆแต่ก็ไปทำให้เกิดความชำนาญในจิตเพราะนั้นคำที่เขาเขียนไว้ ชำนาญในจิตนั่นแหละคือองค์ที่จะพาท่านผ่านได้ เป็นผู้ชำนาญในจิต เห็นไหมพระพุทธิเสียงธรรมนี่แหละ ทั้งกลางคืนและกลางวันมันก็เป็นผู้ชำนาญในจิตนะเห็นไหมล่ะ เห็นเขียนไว้แค่นี้แหละ คุณภาพคับแก้วเลย ถ้าทำได้แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้ทุกอย่างนะครับ ฉะนั้นทั้งหมดอยู่ที่ ตัวของท่านบุญธิดาเนาะ ไม่ได้อยู่ที่ครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์ให้ไปหมด นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบรรลุไม่บรรลุอยู่ที่ท่าน นะครับเห็นผลดีเห็นผลไม่ดีอยู่ที่ท่านหมด ครูบาอาจารย์จะชื่นชมก็ต่อเมื่อท่านบรรลุ ถ้ายังไม่ชื่นชมก็ขนาบกันอยู่อย่างเนี้ย แทงกันอยู่อย่างเนี้ย จนกว่าท่านจะบรรลุเมื่อเข้ามาสู่ธรรมวินัยพระองค์ แต่ถ้าไม่เข้ามาก็ไม่เป็นไร นะครับตรงนั้นก็ เป็นสิทธิ์ของแต่ละท่าน นะครับจะมาทำงานถวายพระองค์ก็ได้ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าท่านมีความปรารถนามุ่งมั่นแล้ว ด้วยศักยภาพของท่านทำได้แต่ถ้าท่านไม่ทำก็ ไม่มีใครช่วยได้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านก็ไปติดตึกติดตามตองใจในส่วนดีแล้วก็ดับภาษาให้หมดแล้วก็เดินมรรควิธีให้ถูกต้องเมื่อสมบูรณ์แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะ ได้สนทนากับท่านก็จะได้ไปต่อได้นะครับ พร้อมไหมแบบนี้
เจ้าค่ะ พร้อมเจ้าค่ะ
อย่างนี้ พอรับฟังได้ไหม
รับฟังได้เจ้าค่ะ เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติเจ้าค่ะ
สาธุครับก็ขออำนวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จแล้วก็ ผ่าน วิชาอาการ ทางจิตทั้งสี่อาการให้ได้นะครับเพื่อจะได้ เริ่มการเดินมรรคอย่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็จะได้เข้าไป บังคับจิตด้วยจิตได้ นะครับ โดยองค์ธรรมของพระองค์ อนุโมทนาสาธุครับท่านบุญญาสิทธิ์สาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุ น้อมกราบสวัสดีเจ้า
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ